วิถีชีวิตบนโลกของผู้คนนั้นได้เปลี่ยนไป เนื่องจากว่าเกิดโรคระบาดไปทั่วโลก ผู้คนต่างล้มป่วย หลังจากนั้นวิถีชีวิตของผู้คนก็มีการเปลี่ยนแปลงไป บางคนก็เอาแมสแขวนชิงช้า ห้อยไปห้อยมา บ้างก็เอาแมสมาตากที่สวนสาธารณะ หรือบางทีก็ลืมไว้บนเก้าอี้ก็เป็นได้ แม้แต่หุ่นก็ยังต้องใส่แมสเลย เอ้ย บ้างก็กลัวว่าโควิดเนี่ยจะติดตุ๊กตาก็เป็นได้ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วล่ะก็ผมขอเสนอวิธีถอดวิญญาณ เพียงแค่เราถอดออกมา เราก็ไม่ต้องห่วงแล้วว่าเราจะต้องปิดแมสหรือเราจะออกไปพบปะผู้คน เพียงเท่านี้เราก็สามารถอยู่ได้อย่างสบายใจ มาร่วมถอดวิญญาณกันนะ Strange World เราเห็นรูปแบบเกมแบบนี้เราก็จะนึกถึงเกมแบบ Red and Alert หรือว่า StarCraft อะไรพวกนี้นะ ที่เป็นรูปแบบเกม อาร์ ที เอส นั่นเอง คือเกมแนววางแผนการรบ แต่ว่าตัวเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นแนวแบบเนื้อเรื่องผสมด้วย ก็คือจะเล่าผ่านเนื้อเรื่อง ซึ่งเราสามารถ skip ผ่านเนื้อเรื่องที่เราไม่อยากเล่น ก็ดีนะ เผื่อเราไม่อยากเล่นในด่านนี้เนี่ยเราก็สามารถข้ามได้ ส่วนเวลาเก็บของอุปกรณ์ต่างๆ เราก็สามารถกดนะครับที่ตัวละครของเราเนี่ยเราทำการเก็บทรัพยากรต่างๆ เพื่อมาใส่ในฐาน หลังจากนั้นเราก็จะนำวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมาทำการผลิตสิ่งของต่างๆ ที่จะเอามาใช้หรือว่าเอามาก่อสร้างนั่นเอง ถ้าใครพร้อมจะเล่นแล้วก็ดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ Pirate Legend เรามาร่วมผจญภัยเป็นโจรสลัดกันนะครับ บนเกาะร้างแห่งนี้ เออ ในเกาะนี้เราต้องใช้ชีวิตเอาชีวิตรอดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าโครงกระดูกหรือจะเป็นปีศาจก็มีให้เลือกโจมตีกันได้ เอาแบบเมามันกันเลยทีเดียว อ้าวการสร้างบ้านเนี่ยก็ขาดไม่ได้เลยนะ พร้อมกับตกแต่งภายในเกมนี้เนี่ยเราจะสร้างบ้านภายในเรือนะ และเกมตัวนี้เนี่ยยังเป็น Open World อีกด้วย ใครที่อยากสำรวจใน dungeon หรือจะเป็นพื้นที่รกร้าง เป็นพื้นที่ที่สุดอันตราย ไปดาวน์โหลดกันเลย Star Robot ใครพร้อมที่จะเป็นดาวเด่นในโลกของหุ่นยนต์กันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลย เกมนี้เนี่ยเราจะเลือกหุ่นรบเพื่อเข้าต่อสู้กันเป็น พี วี พี Battle แบบ สามต่อสาม ภายในเกมก็จะมี map ต่างๆ และหุ่นรบแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill ติดตัวที่แตกต่างกันไป อยู่ที่ว่าเราจะพลิกแพลงในการต่อสู้อย่างไร ให้สมกับเป็นหุ่นรบที่เราเปมา เออ สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วว่ากระเป๋าจะหนักขนาดไหน ถ้าหนักมากก็โหดมาก หนักน้อยก็โหดนิดหน่อย Dead Cell รูปแบบของตัวเกมเนี่ยเราอาจจะเห็นและคุ้นเคยกันก็ได้อย่างเกม Dark Souls ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราจะได้กลิ่นแบบตุๆนะครับ แบบอารมณ์แบบ dark dark นะเฮ้ย ไม่ใช่ dark chocolate ซะหน่อยแม่ เกมนี้ได้รับรางวัลมากมาย และการันตีความมันถึง เก้าจุดเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มันจะมันอะไรขนาดนี้ กราฟิกของตัวเกมจะเป็นแบบ Pixel ทู ดี ซึ่งรูปแบบของตัวเกมเนี่ยให้อารมณ์แบบคลาสสิกจริงๆนะ เห็นแล้วก็อยากเล่นกันเลยทีเดียว และยังมี skill อีกมากมาย มีฉากแอคชั่นต่อสู้กันสุดมัน ฟาดฟันดาบกันแบบ โอ้โห เลือดสาดกันเลยทีเดียว แต่ถ้าดูๆไปก็จะคล้ายกับเกม Rockman อยู่นะ เออ แดดแดดไปใช่ไหม แล้วก็ฟันฟันฟัน เออ มันก็ได้อยู่นะ แล้วเรายังสามารถจัดวาง skill ให้เหมาะกับการกดได้ด้วยนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องกด skill รัวๆ มันก็อาจจะไม่ถนัดเวลาเจอบอส คุณผู้ชมพร้อมที่จะเข้าความมืดกันหรือยัง Shadow Knight เมื่อมีบุรุษคนหนึ่ง นามว่าอัศวินรัตติกาล เขาได้ทำการเปิดประตูต้องห้าม เพื่อไปขอพรกับรูปปั้น และเขาไม่รู้เลยว่าได้มีเงามืดที่แฝงอยู่มากมายนัก จากนั้นเขาได้เปิดพลังฮอเลม และฟาดฟันศัตรูอย่างไร้ปาณี dark กันให้พอเรามาโลดแล่นบนโลกปีศาจที่เราต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคอีกมากมายในโลกแห่งเงาปีศาจตัวเกมจะเป็นแนวตะลุยด่าน action อาร์ พี จี ก็คือเราจะเล่นด่านผ่านไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จะมีบอสในเส้นทางสุดท้าย ซึ่งในแต่ละด่านนะครับเราก็จะได้รับของรางวัลต่างๆ อย่างเช่นอาวุธ หรือว่าจะเป็นของไอเทมต่างๆ ที่เราสามารถนำมาประดับตัวหรืออัปเกรดนั่นเอง ในส่วนของด้าน skill เราสามารถอัปเกรดเลเวลของมันได้ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ skill เสริมที่แตกออกมานะ เรียกว่า skill เยอะแยะมากมาย แล้วตัวบอสเนี่ยก็บอกเลยครับว่าดูแล้วอลังการมากๆเลย น่าที่จะเข้าไปบวกสุดๆเลย ถ้าเกิดว่าใครพร้อมที่จะบวกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมดเท่านี้ยังมีฮีโร่ให้เลือกถึง สาม ตัวด้วยกัน และในตัวที่สี่เนี่ยมันจะมาเร็วๆนี้ แต่ผมแนะนำว่าให้อัพเลเวลของฮีโร่ตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งก่อน เพราะว่า skill เนี่ยมันต้องใช้เลเวลในการอัพ บอสบอสโอ้โห หัวหลุดกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นผมก็วิ่งไปหารูปปั้นเทพี เออแต่ทำไมมันรู้สึกไกลจังเลย ดูอย่างนี้มันสั้นๆนะเนี่ย เออ แปลก วิ่งไป วิ่งไป แล้วผมก็พบ
Surprise!
แต่สิ่งที่ผมพบเห็น แทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยว่า นี่มัน นี่มัน ไม่น่าจะเป็นแบบนี้ ตัดจบแบบละครไทย โอทะเลแสนงาม ดูสิดูหมูป่า กุ้งหอยนานา คิกิแอปเลนเจอร์เที่ยวเอง หลังจากเหตุการณ์นั้นก็มีเด็กสาวทั้งสองคนได้เข้ามาช่วยเหลือเธอ ทำให้เธอนั้นได้ฟื้นขึ้นจากการหลับลงทะเล ตัดจบละครไทย โอ้ยน้องไม่ต้องกรี๊ดไม่ต้องกรี๊ดพี่ล้อเล่น เอ้าเดี๋ยวพาไปผจญภัยกันไปเลยลุย คือพอเราเริ่มเกมมาเนี่ยเราก็เหมือนกับว่าเราสลบสลายอยู่ แต่ว่าเวอร์ชันที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันแบบ demo นะ ซึ่งเราจะสังเกตว่าเฮ้ยมันมี skill นะ แต่เชื่อไหมครับว่า skill อ่ะแม่งต้องซื้ออ่ะเฮ้ยมีที่ไหนเนี่ย รูปแบบเกมก็เล่นเพลินๆดีนะ หรือว่าเราจะอุดหนุนตัวเกมก็ได้นะ ที่เป็นตัวเต็มอ่ะ มันก็สนุกดีนะ ตัวเกมถือว่าเล่นเพลินๆนะครับ ในภาพแบบ ละมุนละมุน ใครอยากจะไป skill ดูก็ได้นะ ราคาแค่ สิบ บาทเองก็ลองดูนะ ดาวน์โหลดได้เลย จะเป็นตัวเต็มหรือ demo ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะ demo ไว้ก่อนละกันเนาะ The Elder Scrolls เมื่อเราได้รับบทบาทเป็นอัศวินผู้พิทักษ์โลก พร้อมออกประจนภัยในโลก dungeon สุดอันตราย ในรูปแบบใหม่ที่จะได้สัมผัสในการต่อสู้ฉากแอคชั่นสมจริง ออกค้นหาอย่างไม่สิ้นสุด รูปแบบของมุมกล้องเนี่ยจะเป็นแบบ เอฟ พี เอส หรือบุคคลที่ หนึ่ง ซึ่งมันจะให้อารมณ์สัมผัสในการต่อสู้ที่แบบสมจริงมากๆเลย มีทั้งผืนป่าที่สุดอันตรายเต็มไปด้วยเหล่าปีศาจไม้ พร้อมที่จะย่างกายเข้ามาขยิบขยับคุณ อีกทั้งยังสามารถสร้างเมืองได้ดั่งใจสั่ง ก็หมายความว่าเราสามารถพัฒนาตัวเมืองนะครับ ตามแบบฉบับที่เราต้องการให้เป็นได้ ซึ่งมันก็จะมีของต่างๆนะครับ ไอเทมต่างๆเนี่ยที่เราสามารถนำมาอัปเกรด มี skill ต่างๆ ให้เราสามารถเลือกใช้อุปกรณ์หรืออาวุธเนี่ยที่เราชื่นชอบสามารถติดตั้งอาวุธแบบเท่ๆหรือว่าสไตล์เนี่ยแล้วแต่เราเลยนะครับ และเรามาร่วมพิชิตไปกับ dungeon สุดมัน ในรูปแบบการเล่นที่จะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้นะ ซึ่งตัวเกมเนี่ยรองรับทั้งหมดเลย ภายในเกมเนี่ยเราก็จะเจอความท้าทายใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นบอสที่โหดเหี้ยม เพื่อทำภารกิจนี้เราต้องฝ่าฟันและผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ เหล่าสหายนักรบ คุณพร้อมหรือยังที่จะออกมาร่วมพิชิตโลก dungeon แห่งนี้ และมาร่วมเล่นกันนะครับ ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ The Academy เมื่อโรงเรียนนี้ได้มีปริศนาเงามืดที่ซ่อนเร้นอยู่ และคุณจะต้องไขปริศนาแห่งนี้ ณ โรงเรียนฮอตบอก เอ้ยไม่ใช่ มาผิดเกมสงสัยจะอินไปหน่อย คือตัวเกมนี้เนี่ยเราจะต้องทำการค้นหาปริศนาภายในโรงเรียนนี้ เกมนี้เนี่ยค่อนข้างจะเน้นในเรื่องของภาษานะ คือเราจะต้องติดต่อแล้วก็คอยหาข้อมูลต่างๆ เพื่อประติดประต่อ เพราะเราคือยอดนักสืบโคนัน ปริศนาหรือความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว และชื่อของเขานั่นก็คือ ลุงแถวบ้าน โถกำลังอินกันอยู่เลย เราจะต้องค้นหาความจริงนะครับ ซึ่งในการค้นหาข้อมูลต่างๆ มันก็จะมีความท้าทายและความยากของมัน อารมณ์คล้ายกับพวกโรงเรียนเวทมนต์เลยนะ คือมันจะมีแบบความลับอะไรบางอย่าง secret ที่แบบเฮ้ย แม่งมีพลังมีแบบศาสตร์พลังต่างๆ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ลองคิดดูดิ คือเราเป็นแค่เด็กเนี่ย เราจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ที่ยากลำบากนะ แม้บางครั้งนะครับ เราอาจจะต้องสูญเสีย สุดท้ายแล้วเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ เพราะเรื่องร้ายๆย่อมมีเรื่องดีๆ ที่ซ่อนไว้อยู่อย่างแน่นอน เราจะต้องสังเกต คอยดู คิด วิเคราะห์ต่างๆ และเดินหน้ารุยมันเข้าไป สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วว่าจะสามารถผ่านด่านที่อันตรายแบบนี้ไปได้หรือไม่ แล้วพบกันเร็วๆนี้ Bombot Arena ถ้าคุณผู้ชมนึกถึงเกมระเบิดก็จะนึกถึงเกม Bomberman และเกมตัวนี้เนี่ยก็อารมณ์เดียวกับ Bomberman เลยนั่นเอง แต่จะเป็นรูปแบบของหุ่นยนต์ที่เราจะต้องขับเคี่ยวและต่อสู้ไป แม้จะเจอศัตรูที่ดูแล้วน่าจะผ่านไปได้ยาก แต่เราก็มีระเบิดไง แล้วก็เพนว้าวระเบิดเรียบร้อย แต่อย่าลืมนะครับ มันก็มีคนที่จะคอยดักเราอยู่ และในเรื่องของระเบิดก็มีความหลากหลายขึ้นอยู่กับหุ่นยนต์ตัวนั้นว่ามีความสามารถพิเศษอย่างไร และหุ่นยนต์ตัวนี้ก็สามารถบังคับได้ก็เรียกว่าตายแน่นอน แต่เดี๋ยวก่อนนะ ก็โดดรอดมาได้ แต่ความซวยก็ยังไม่จบเท่านี้ ยังเจอหุ่นยนต์ดักอีกตัว มาแล้วครับ และนี่คือการต่อสู้กัน ชาร์จและไฟ เรียบร้อย โอ้โห และถึงเวลาที่เราจะต้องเอาจริงกันแล้ว และนี่คือศึกตัดสินของเรา เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่า เอ้ย ระเบิดอยู่ตรงหน้า Bombot Arena แล้วมาพบกันนะครับกับหุ่นยนต์สุดป่วน ผมรอคุณอยู่นะครับ แล้วเรามาเล่นกัน รอดเฉยอ่ะ โอ้โห มีบาเลียด้วยเว้ย เฮ้ย ดีจัด กันฟูดเมื่ออาหารถูกวิวัฒนาการให้มายิงกัน เอ้ย มีด้วยเหรอ มีสิครับ และนี่คือสงครามระหว่างผักผลไม้และขนม ที่จะมาต่อสู้ห้ำหั่นกันแบบ พี วี พี ออนไลน์ ซึ่งตัวเกมนี้นะครับ เราจะเล่นสวมบทบาทเป็นผักบรอกโคลีเป็นกล้วย เป็นแตงโม โอ้ มันบักแตงโมโอ้ยป๊าดดีนะไม่มีมะพร้าวน้ำหอม เปิดเกมมาเนี่ยเราจะได้รับบทบาทเป็นบรอกโคลีน้อยที่ถือปืนกลและไล่สัตว์แตงโม อื้อ อื้อ แต่จริงๆไม่ใช่หรอก มันก็แล้วแต่ว่าเราจะเจอแตงโมเจอกล้วย หรือเจอแตงกวา หรือน้องโดนัทก็ขึ้นอยู่กับว่าการสุ่มห้องเนี่ยจะเจอกันหรือเปล่านะหากว่าเราได้เจอกันน้องกล้วยก็แตกทันทีนะ เออ น้องกล้วยอ่ะมันสู้พี่ไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าพี่คือบล็อกโคลี่ ไอ้แตกซะแล้ว <laughs> ในแต่ละแมตช์เนี่ยมันจะมีเวลากำหนดให้อยู่นะ ก็ไม่เกินนาทีกว่าๆเนี่ยแหละ ซึ่งเราสามารถที่จะยิงเพื่อเก็บ killer นะ ใครแต้มเยอะกว่า ฝั่งนั้นก็ชนะเลยครับ เอาละ มา เจ้ากล้วยหอม โดนฆ่ายิงให้แตก เฮ้ย เฮ้ย ยังไงก็ชนะอยู่แล้ว เพราะว่าตอนนี้คะแนนเรา สิบสอง อ่ะ โอ้โห เป็นไง เทพจะจัดยิง มาดิ กล้วยมาดิ มา หลังจากที่เราชนะเนี่ย เราจะได้รับเป็นถ้วยรางวัล ซึ่งถ้วยรางวัลเนี่ยเราสามารถสะสมนะ เพื่อปลดล็อกของรางวัลต่างๆ ที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครใหม่ๆ เราก็สามารถที่จะรอปลดล็อกกันได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห มีน้องฟักทอง น้องโดนัท ก็ต้องเป็นน้องตำรวจนั่นเอง โดนัทเนี่ยต้องคู่กับตำรวจใช่ไหมเออ เราสามารถอัปเกรดนะครับ ตัวละครของเราได้ด้วยนะ ให้มี เอช พี ที่เยอะขึ้น จนบางครั้งมันก็อึดจนน่าปวดหัวกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้เนี่ย ใครชอบก็ดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ